การนัดเจอกับต่างด้าวยุโรปนะคะ หรือไม่ก็ต่างด้าวฝรั่งนะคะ <coughs> นี่เราไม่ได้พูดถึงต่างด้าวทั่วไปหรือคนไทยนะคะ เราพูดถึงแค่ต่างด้าวยุโรปเนาะนะคะ การนัดเจอกับต่างด้าวยุโรปเนี่ยต้องทำยังไงให้ปลอดภัยนะคะทุกคนนะ มันจะเป็นกรณีกรณีไปนะคะ กรณีก็คือ นัดเจอในฐานะเมีย หรือฐานะผัว หรือนัดเจอในฐานะที่เพิ่งคุย หรือเป็นกิ๊ก หรือเป็นชู้ หรือนัดเจอในฐานะที่ไม่แน่ใจว่ากูเนี่ยเป็นเมียเขาไหม หรือเขาน่ะเป็นผัวกูหรือเปล่า หรือการนัดเจอครั้งเนี้ย ต่อไปเราจะได้เจออีกไหม เราไม่แน่นอนอะไรใดๆทั้งสิ้นแบบเนี้ยนะคะ เอาง่ายๆก็คือเรานัดเจอกับฝรั่งคนหนึ่งนะคะ คุยมาได้ 3 วันแล้ว หรือไม่ก็คุยได้ 3 เดือนแล้วนะคะทุกคนนะ การคุยกันในระหว่างอาทิตย์หนึ่งถึง 3 เดือนเนี่ย ก็คุยประมาณว่า คุณไปทำอะไร คุณสบายดีไหม คุณกินข้าวหรือยัง คุณเป็นยังไงบ้าง ได้คุยแค่ประมาณนี้นะคะ แล้วคุยแค่ประมาณนี้ แล้วอยู่ๆเขานัดเจอบอกว่า ตอนเนี้ยฉันอยู่เยอรมันนะ อาทิตย์หน้าฉันจะไปไทยแลนด์นะ เพราะฉะนั้นคุณมาเจอฉันได้ไหมนะคะ แล้วคนโง่อย่างอีดิฉันอะ คนโง่อย่างอีกูเนี่ยนะ ก็ดีใจบอกว่า อุ๊ย ฝรั่ง ฉันจะมาเจอฝรั่ง เขาจะมาหา ฝรั่งเขาอาจจะบินมาหาเรา อู้ ตื่นเต้นจังเลย ทำยังไงดีนะคะทุกคนนะ ไอ้อีกู คนโง่อย่างอีกูก็ประมาณนั้นแหละนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ว่าอยากจะบอกก็คือนะคะ การที่ฝรั่งมาเจอเราอะนะ ครั้งแรกนะคะ กับคนที่เราคุยอยู่เนี่ย ไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรมากนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราไม่ได้รู้อะไรของเขาเลย นอกจากว่าเราคุยถามปกติว่าสบายดีเป็นยังไง กินข้าว วันนี้ไปไหน ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปตื่นเต้น เพราะว่าอะไร อย่างน้อยเราก็ได้เป็นแค่เมียเช่า หรือเมียนอน หรือเมียสำรอง หรือเพื่อนพาเที่ยวแค่นั้นเอง แต่กรณีที่ว่า กรณีแบบไหนที่เราต้องมั่นใจและเตรียมตัวไว้ดีๆ ก็คือกรณีคุยแบบนี้ คุยแบบไหน ก็คือคุยแบบนี้ก็คือว่า ฉันจะไปบ้านคุณนะ ฉันจะไปคุยกับพ่อแม่คุณนะ คุณไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมาเจอที่พัทยา หรือไม่ต้องมาเจอที่โรงแรม หรือไม่ต้องมาเจอที่ไหนนะ ฉันจะไปหาคุณที่บ้าน เพราะว่าฉันอยากจะเจอพ่อแม่คุณ และฉันก็อยากให้คุณคุยกับครอบครัวฉันผ่านทางโทรศัพท์นะ อะไรแบบเนี้ย อันนี้มั่นใจได้ 50% ว่าไอ้เนี้ยมันไม่มีเมีย ไม่มีครอบครัวนะคะ แต่ฝรั่งที่โทรมาแล้วมาเจอ แล้วมานัดเจอบอกว่า คุณไปเจอที่พัทยาได้ไหม ไปเจอที่นู่นที่นี่ได้ไหม พอดีฉันเพิ่งมาเมืองไทย ฉันไม่รู้เรื่อง ตอแหลนะคะ ตอแหลนะ ก็ ถ้าเจอฝรั่งแบบเนี้ยต้องไปเจอยังไงนะคะ ก็คือต้องคุยเงินเดือนนะคะ เงินนะคะ เงินค่าตัวนะคะ คุณมาเจอฉัน ฉันไปอยู่กับคุณกี่วัน อาทิตย์เท่าไหร่ หรือเดือนหนึ่งหรือยังไงเงี้ย เราต้องคุยไว้ เพราะว่าอะไร ฝรั่งแบบเนี้ยเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เขาไม่ได้ต้องการเมีย เขาแค่มาเที่ยวเฉยๆ เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะนะคะ ว่า เออ ที่กูคุยอยู่นี่คือใช้เป็นผัวได้ไหม หรือเป็นแค่เมียเช่าหรือผัวเช่านะคะ คือคุยกับฝรั่งเนี้ย หรือการที่เราไปเจอกับฝรั่งเนี่ยเนาะ คือเราต้องคิดเยอะๆ เพราะว่าอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาทำอะไรมา เขาเป็นยังไงมา เราไม่รู้นะคะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นฝรั่งมันไม่ได้ดีทุกคนนะคะทุกคนนะ ถามว่าดีๆก็มีไหม ดีๆก็มี แต่บางคนอ่ะคุยกัน 2 วันแต่งงานมีลูกมีผัวเลยมีไหม มีนะคะ แต่มีไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ